สวัสดีครับ ผมแบงค์สารแอกันครับ วันนี้นะครับเรามารวมตัวกันมา challenge พี่ๆอาชีวะ จากหลาย ๆ สถาบันครับ คืองานนี้จะรู้ได้เลยครับว่าใครแม่นจริงใครไม่แม่นครับ นี่มา
สวัสดีครับ ผมกวางบุรณพลครับ
สวัสดีครับ ผมเอกบุรณพลครับ
สวัสดีครับ ผมเคกนกครับ
สวัสดีครับ ผมมดประชาชื่นครับ
สวัสดีครับ ผมบิลลี่อินทราครับ
สวัสดีครับ ผมบางกนกครับ
สวัสดีครับ ผมตุ้มเม้งกนกครับ
โอเคค่ะพี่ๆแต่ว่าวันนี้หนูรู้มาว่าเรามีตัว secret มาจากสถาบันลับๆด้วยได้ไหมคะ งั้นขอเปิดตัว secret ตัวนี้เลยค่ะเดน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 เด
โอ้ย
น
ผมแหลมสมพลจากสถาบันมือปืน
ตบมือค่ะเฮ้ อยากถามพี่ๆหน่อยค่ะว่า ตอนที่รู้ตัวว่าทุกคนต้องมาดวลปืนเนี่ย เพราะว่ารู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องแข่งกัน พี่ๆรู้สึกไงบ้างว่า เอ้ย วันนี้จะมาแข่งกับใครคิดไว้แล้วหรือเปล่าว่า ผมจะมาชนะใครวันนี้พูดได้เลยนะคะเออ
ครับ ก็คือรู้ว่าพี่บางเนี่ยแม่นมาก แต่วันนี้ผมก็ไม่ยอมครับ
ผมก็ว่าอยู่ครับ จะลองกับพี่แหลมเหมือนกันครับผม
ครับ ของผมอะครับ ผมจับปืนครั้งแรกก็เพราะพี่บางนี่แหละครับ <laughs> อาจารย์คนแรกเลยครับ
ก็เมื่อกี้นะครับผมแนะนำพี่ๆไปอ่าทั้งปืนสั้นแล้วก็ปืนลูกซอง วันนี้คือเรารู้แน่ๆว่าใครแม่นจริงไม่แม่นจริง เห็นจากสายตาที่ตอน train ไปแล้วนี่ผมพอจะเดาออกแล้วว่าใครแม่น
งั้นขอเดาหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้ใครจะแม่นที่สุดในบรรดาที่พี่ๆสอนมา
อุ้ยแต่ผมบอกไปตอนนี้ก็ไม่มีใครอยากดูอะดิ
จริง งั้นเดี๋ยวเราต้องไปรอดูงั้น เราจะไม่เสียเวลาแล้วเข้ารายการเลยค่ะพี่แบงค์เราจะไปแข่งกันเลย
อ้าวรออะไรครับ ไปดวลกันเลย Shooter, are you ready? Stand by.
เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ลูกศิษย์เต็มเลยแล้วเป็นลูกศิษย์ที่พาเราเก่งด้วย
เรียกเรียกว่าทุกคนตั้งใจมากครับ ทั้งปืนสั้นทั้งปืนลูกซองครับ ผมก็จะเก่งๆนิดนึงมีแต่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะนะก็พี่ๆทุกท่านคือยิงปืนด้วยด้วยด้วยความตั้งใจแล้วก็กฎความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งผมรู้สึกแบบว่าทุกคนแบบเหนือความคาดหมายสำหรับผมนะ คือไม่น่าเชื่อว่าบางคนก็ไม่เคยยิงลูกซองมาก่อนยิงครั้งแรก แต่คือยิงแบบเพจล้มหมดอย่างเงี้ย บางคนก็แบบเก่งๆบ้าง อาจจะคัดยุ่มไกลแบบอะไรไปบ้าง แต่ทุกคนมีคะแนนหมดเลยครับ ดีดีเหนือความคาดหมายกว่านั้นคือ พระเอกของเรื่องมือปืน ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะแบบยิงคะแนนดีหรือว่าแบบแต้มดีขนาดนี้ สรุป เดี๋ยวพาไปดูคะแนนครับ เห็นแล้วคือแบบปลื้มไม่น่าเชื่อครับ คือตัวเต็งๆเนี่ยผมกะว่ายังไงพี่บ่างมาแน่ แต่ปรากฏว่ามีอยู่หกท่านพี่บ่างผมเล่นเลขหกเลยครับ <laughs> พี่บ่าง พี่ เดี๋ยวพี่ เอาเอาความรู้สึกหน่อยทำไมไปอยู่เลขนั้นล่ะ
ผมอาย ผมอาย
เอาตรงๆนะผมว่าพี่เขาตื่นเขาเรียกว่าตื่นเต้น จริง ๆ ผมเห็นพี่ผมผมเจอพี่เขาหลายรอบมาก แล้วพี่เขายิงปืนดีมากเขาขนปืนมาเยอะมาก วันนี้ด้วยความที่แบบเนี่ยสี่ห้าตัวกล้องอ่ะแล้วคือหลายมุมมากเขาก็แบบสั่นๆหน่อยฮะ ก็เลยเอาเลขหกไป <laughs> ส่วนที่ห้าครับโอ้โหพี่บิลลี่อ่ะเป็นเวลาที่ดีมาก แล้วก็ยิงคะแนนปืนสั้นได้ดีมาก แต่ประเด็นคือ ลูกซองหน้าพี่เขาลอย แล้วเขาก็ยิงอ่าบนหัวเพจเลยไปอย่างเงี้ยตึบตึบตึบอย่างเงี้ยไม่งั้นที่หนึ่งแน่นอน
ขอชนะคนเดียวพอ
ชนะใครพี่ <laughs> โอเคครับ งั้นต่อไปครับวิพี่มดที่สี่เอาเองตรงนะ เวลาพี่มดอ่ะดีนะ สี่สิบจุดแปดแปด ถ้าแบบพี่ใจเย็นอ่ะ แล้วยิงค่อยๆปั้นอ่ะ พี่ชนะ
ครั้งแรกครับ
จริงปะเนี่ย
ครับผม
ครั้งแรกที่ challenge เลยเหรอพี่
ใช่ครับ สมัยก่อนใช้แต่ปืนปากกาครับ
หวายตายแล้ว <laughs> ที่สามโอ้โหที่ที่สามไม่น่าเชื่อเขาพี่เคมาไงเนี่ย เอาตรงนะตอนแรกผมไม่คิดว่าพี่จะยิงดีขนาดนี้นะ พี่เคที่สามนะ
ครับขอบคุณ
ถ้าสมมุติว่าเขาปั้นอีกนิดนึงอ่ะเขาชนะที่หนึ่งเลยนะเพราะคะแนนเสมอกันแต่เวลาสู้ที่หนึ่งไม่ได้เท่านั้นเอง นะโอ้โหครั้งหน้าผมว่าที่หนึ่งแบบลำบากเลย แล้วก็มาที่สองที่สองก็เวลาเสมอกับพี่เคนะ คือ
ผมครับพี่
โอ้โหพี่ นิดเดียว ติดขัดตอนไหนรู้ป่ะตอนป้อน ตอนป้อนเอกระสุนลูกซองที่มันติดขัดอ่ะมันมีนัดหนึ่งที่มันไม่ลั่น ไม่งั้นนะพี่ชนะแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาตรงนะ ผมกะว่าโอ้โห ยังไงพี่แหลมกูวันนี้โดนแล้วโดนห้าหนึ่งแล้ว กะโดนลุมแล้ววันนี้เหนือความคาดหมายไปอีกพี่แหลมที่หนึ่งแล้วไม่เฟกนะ พี่แหลม
งงเลยครับ
งง ไม่เฟกอันนี้ไม่เฟกเลยก็เนี่ยครับผลประกอบการที่แต่ละท่านคือสมกับเป็นพระเอกมือปืนครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ พี่แหลมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆอาชีวะก่อนก็ได้ครับอ่ะฝากหน่อยครับผมในฐานะพี่ๆอาชีวะที่ ได้มาร่วม Battle Challenge กับ ฝั่งพี่แหลมครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ สนุกเฮฮาครับตามภาษาคนรู้จักแล้วครับ
เอกครับ
ครับก็ติดตามพี่แหลมมาตั้งแต่โฟคิงหนึ่งและสองนะครับ มาเจอหนังเรื่องมือปืนนี่มือปืนสมชื่อครับ ยอดเยี่ยมครับ
ได้ครับ ติดตามครับติดตามครับติดตามพี่แหลมตลอดครับผม ดูความพัฒนาต่อไปครับผม
ขอบคุณครับ
ปืนปากกาครับผม เป็นยังไงโอ้โหรีวิวเลยวันนี้
สนุกครับดีใจทุกครั้งที่เจอพี่แหลมพี่แหลมเป็นกันเองมาก อยากให้ติดตามภาพยนตร์ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้
ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะก็ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนี่ขนาดพี่แหลมมันทิ้งวิชาไปเยอะแล้วนะเออดังทรงขนาดนี้ลงไปดูในหนังทรงจะขนาดไหน ฝากด้วยครับยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาครับ
ได้ครับ
ไปครับพี่แหลมครับ
ก็วันนี้ผมรู้สึก ดีใจที่ได้กลับมาเจอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งในสนามยิงปืน ก็ที่บอกไปแล้วครับ อาจารย์คนแรกในชีวิตผมที่สอนจับปืนแล้วก็พี่บางครับ ในฉากที่ โฟคิง
Tic-tac-toe
Tic-tac-toe ตั้งแต่ฉากแรกนั่นนะฮะจุดเริ่มต้นจากตรงนั้น แล้วก็ได้อยู่ในเรียนรู้ที่จะรู้จักกับสังคมอาชีวะ แล้วก็พี่ๆน้องๆ ซึ่งเดินทางกันมานะครับและปัจจุบันเนี่ยผมมีโอกาสได้รับบทเป็น มือปืน ซึ่งเป็นอีกเลเวลหนึ่งของความเข้มข้น เพราะนั้นอยากให้ติดตามพัฒนาการของการแสดงนะครับแล้วก็พุทธิพงษ์นาคทองด้วยในการสร้างภาพยนตร์ที่เข้มข้นและก็แตกต่างใน สังคมไทย เพราะนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีอยู่ก็คือสังคมมือปืน กลุ่มมือปืน อยากให้ไปดูหนังเรื่องนี้ฝากอะไรไว้ให้คุณได้คิดได้ตระหนักแน่นอน
เดี๋ยวกูยิงแม่งทิ้งแบบ tic-tac-toe ได้สัตว์
เจอกันอัลบั้มนี้เลยเพื่อน มือปืน